สร้างความขาวสดใสให้ผิวหน้าอย่างนุ่มนวลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใหม่ Nivea Visage White Day Moisturizer สูตรกลางวัน ช่วยปกป้องเซลล์สีผิวไม่ให้หมองคล้ำ ด้วยสูตรสกัด Licorice Night Repair สูตรกลางคืน วิตามินซีและ Licorice ฟื้นฟูเซลล์สีผิวให้ขาวขึ้นอย่างอ่อนโยน ครบขั้นตอนสู่ผิวขาวกับ Nivea Visage White
ผิวขาวขึ้นจนเห็นความแตกต่างได้เลยค่ะ
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
สาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม แป้งเพียสซูเปอร์ทียูโซน ส่วน T ดูดซับความมันให้หน้าผาก จมูก คาง ส่วน U คืนความชุ่มชื่นให้แก้ม ตลับเดียวสองเนื้อ แป้งซูเปอร์ทียูโซนจากเพียส
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
ไหล่นี้อย่าให้ใครมากอด มือนี้อย่าให้ใครมาจับ นะ
นิเวียสกินโลชั่น หวงแหนความนุ่มนวลของผิวสาวไว้ให้ผู้หญิง
รักเอ่ย รักเคย ชื่นเชยชูใจ บัดนี้รักห่างล้างไกล ให้คะนึง รักเป็น อย่างไร ไฟถึง ข้ายังคะนึง ของจิตไม่ว่า
ไม่มีภาพความรักใดมีความหมาย ถ้าทำไม่ได้ในชีวิตจริง บริษัท Regency บรันดีไทยจำกัด
ใครจะเชื่อว่าไดสตาร์ช้างน้อย สิบสี่ นิ้วใหม่ ให้ลูกเล่นพับจอทั้งระบบเสียง สอง ภาษา เชื่อมต่อระบบ เอ็น พี เอส ซี สองลำโพงสเตอริโอ แต่ราคาแค่นี้ ใหม่ไดสตาร์ช้างน้อย สิบสี่ นิ้ว ไม่ว่าใครก็อยากได้
ฟิตเพื่อสุขภาพ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีค่ะ เมื่อมีอาการท้องผูก ชงดื่มก่อนนอนจะช่วยให้ระบายค่ะ ยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่
สาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม แป้งเพียสซูเปอร์ทียูโซน ส่วน T ดูดซับความมันให้หน้าผาก จมูก คาง ส่วน U คืนความชุ่มชื่นให้แก้ม ตลับเดียวสองเนื้อ แป้งซูเปอร์ทียูโซนจากเพียส
น้ำแร่ธรรมชาติแม่ริมตราออร่า ผ่านการวิเคราะห์จากสถาบันปาสเตอร์ และรับรองโดย ไอ ซี อี แล้วว่า มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
ออร่ามาตรฐานน้ำแร่นอกแต่ราคาไทยๆ
ไม่มีเรื่องให้ระคาย ด้วย Nivea Deo Balsam สเปรย์แป้งแห้งทันที สำหรับผิวอ่อนบางโดยเฉพาะ
ช่องเจ็ดสีเสนอรายการดีสี่ทุ่มสิบห้า วันจันทร์พบกับหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการจันทร์กับพริบ วันอังคารเกมพบกับเกมโชว์รูปแบบใหม่ใน The Movie Game เริ่มอังคารที่ เจ็ด เมษายน วันพุธเตรียมสนุกกับละครหลากรสพร้อมลุ้นปมปริศนาที่ท้าให้คุณทายในเกมละครปริศนาเริ่มพุธที่ แปด เมษายน วันพฤหัสบดี ห้าเจ็ด ดาว ย้ายวันมาสร้างสรรค์เสียงฮาโดยดาราและตลกชื่อดัง เริ่มมาหัวเราะกันในวันพฤหัสบดีตั้งแต่ เก้า เมษายน อย่าพลาดชมรายการดี สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องเจ็ดสี
ให้นะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ไหล่นี้อย่าให้ใครมากอด มือนี้อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใครมาจูบแก้มนี้อย่าให้ใครลูบคลำนะ
ใครจะดูแลฉันได้ดีไปกว่า Nivea Skin Lotion เพื่อผิวนุ่มๆ ของฉัน
ปีท่องเที่ยวเนี้ยคิดจะทำอะไรมั่งครับ กลับไปเก็บเลยไม่ต้องมายิ้ม
สาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม แป้งเพียสซูเปอร์ทียูโซน ส่วน T ดูดซับความมันให้หน้าผาก จมูก คาง ส่วน U คืนความชุ่มชื่นให้แก้ม ตลับเดียวสองเนื้อ แป้งซูเปอร์ทียูโซนจากเพียส
ใครจะเชื่อว่าไดสตาร์ช้างน้อย สิบสี่ นิ้วใหม่ ให้ลูกเล่นครับจอทั้งระบบเสียง สอง ภาษา เชื่อมต่อระบบ เอ็น พี เอส ซี พร้อมสองลำโพงสเตอริโอ แต่ราคาแค่นี้ ใหม่ไดสตาร์ช้างน้อย สิบสี่ นิ้ว ไม่ว่าใครก็อยากได้
ทำไมต้องปิดโอกาสผิวใต้วงแขน ถนอมไว้ให้นุ่มนวลด้วย Nivea Deo Roll-On ที่มี Lipid Action Moisturizer เพื่อความอ่อนโยนที่ไม่น้อยหน้าผิวส่วนไหน
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
ฟิตเพื่อสุขภาพ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีค่ะ เมื่อมีอาการท้องผูก ชงดื่มก่อนนอนจะช่วยให้ระบายค่ะ ยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
สาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม แป้งเพียสซูเปอร์ทียูโซน ส่วน T ดูดซับความมันให้หน้าผาก จมูก คาง ส่วน U คืนความชุ่มชื่นให้แก้ม ตลับเดียวสองเนื้อ แป้งซูเปอร์ทียูโซนจากเพียส
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้
แต่พี่ว่าไอ้จิตอ่ะมันชอบยายนิดจริงๆ
นี่คุณฟุ้งสูบอีกแล้วเหรอ
ก็มันอดง่ายๆอย่างนี้ก็ดีสิ
พี่จอนตายแล้วเหรอป้าจวง
ติดตามชมกิ่งไผ่คืนวันจันทร์และอังคารนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ปรารถนาความดี
สัมภาษณ์กระชับ ฉับไวและทันเหตุการณ์ กับชีวิตความเป็นมา และความคิดแบบหญิงไทยยุคใหม่ ของนางสาวไทยคนล่าสุด และรองทั้งสอง ในจันทร์กระพริบถ่ายทอดสด จันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้ร่วมสนุกเช่นเคย จันทร์กระพริบถ่ายทอดสด สี่ทุ่มสิบห้า
ร้อนระอุหรือเย็นอย่าเยือก กระเป๋า Hot and Cool เก็บได้ทุกอุณหภูมิเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมพกแฟชั่น summer spirit ร้อนนี้ไม่ซ้ำแบบใคร สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนี้ ที่โรบินสันทุกสาขาทั่วไทย
เปียก อับ ชื้น เมื่อเป็นโรคเชื้อราบนผิวหนัง คัน เนื่องจากเชื้อราในร่มผ้า กลาก เกลื้อน น้ำกัดเท้า ใช้ซีมาโลชั่น ซีมาโลชั่น จากสามัคคีเภสัช
ไหล่นี้อย่าให้ใครมากอด มือนี้อย่าให้ใครมาจับ นะ
นีเวียสกินโลชั่นหวงแหนความนุ่มนวลของผิวสาวไว้ให้ผู้หญิง
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
กะเพราหมูดูจัดจานรสแซ่บซ่านกลิ่นหอมหวน เครื่องปรุงช่างเย้ายวน ซอสเผ็ดชวนน้ำลายสอ Amazing และวันนี้ดูเข้าทีเบอร์เกอร์ไทย แม้กะเพราหมูรสยวนใจ รีบเร่งไปแมคโดนัลด์เอ่ย
ผู้หญิงทุกคนล่ะค่ะ ต้องการมีผิวหน้าขาวเนียนสดใส ดิฉันใช้ Nivea Visage White ผสม Licorice สูตรกลางวันปกป้องรังสีแดด สูตรกลางคืนฟื้นฟูสภาพผิว แค่เนี้ย คุณก็จะเห็นผิวที่ขาวขึ้นจนแตกต่างได้เลยค่ะ
น้ำแร่ธรรมชาติแม่ริมตราออร่า ผ่านการวิเคราะห์จากสถาบันปาสเตอร์ และรับรองโดย ไอ ซี อี แล้วว่า มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
ออร่ามาตรฐานน้ำแร่นอกแต่ราคาไทยๆ
ยูโซจากเพียส
ทุกเกมส์ ทุกกีฬา ทุกเวลาที่ เอฟ บี ที Sport Complex ศูนย์สรรพสินค้ากีฬาแห่งแรกของเมืองไทย ตรงข้ามสนามกีฬาหัวหมาก รามคำแหง
ผู้หญิงทุกคนล่ะค่ะ ต้องการมีผิวหน้าขาวเนียนสดใส ดิฉันใช้ Nivea Visage White ผสม Licorice สูตรกลางวันปกป้องรังสีแดด สูตรกลางคืนฟื้นฟูสภาพผิว แค่เนี้ย คุณก็จะเห็นผิวที่ขาวขึ้นจนแตกต่างได้เลยค่ะ
ฟิตเพื่อสุขภาพ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีค่ะ เมื่อมีอาการท้องผูก ชงดื่มก่อนนอนจะช่วยให้ระบายค่ะ ยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่
นีเวีย นีเวียซอฟ นุ่มดี ซึมเร็วซะด้วย อืม ชุ่มชื่นจัง
นีเวียซอฟผสมวิตามินอ e และโจโจบาออยล์
สวยแล้วสิเรา
แน่มาขโมยอะไรอีกล่ะ
ความสวยขโมยกันได้ด้วยเหรอ
นีเวียซอฟ ร้อนระอุหรือเย็นอย่าเยือก กระเป๋า Hot and Cool เก็บได้ทุกอุณหภูมิเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมพกแฟชั่น Summer Spirit ร้อนนี้ไม่ซ้ำแบบใคร สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนี้ ที่โรบินสันทุกสาขาทั่วไทย
ฟิตเพื่อสุขภาพ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีค่ะ เมื่อมีอาการท้องผูก ชงดื่มก่อนนอนจะช่วยให้ระบายค่ะ ยาชงสมุนไพรตราฟิตเน่
รักเอ่ย รักเคยชื่นเชยชูใจ บัดนี้รักห่างล้างไกล ให้คะนึง รักเป็น อย่างไร ไฟถึง ข้ายังคะนึง ของจิตไม่ว่า
ไม่มีภาพความรักใดมีความหมาย ถ้าทำไม่ได้ในชีวิตจริง บริษัท Regency บรันดีไทยจำกัด
ทำไมต้องปิดโอกาสผิวใต้วงแขน ถนอมไว้ให้นุ่มนวลด้วย Nivea Deo Roll On ที่มี Lipid Action Moisturizer เพื่อความอ่อนโยนที่ไม่น้อยหน้าผิวส่วนไหน
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
สาวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม นี่ก็ผิวผสม แป้งเพียสซูเปอร์ทียูโซน ส่วน T ดูดซับความมันให้หน้าผาก จมูก คาง ส่วน U คืนความชุ่มชื่นให้แก้ม ตลับเดียวสองเนื้อ แป้งซูเปอร์ทียูโซจากเพียส
จะกลัวอะไร ถ้ามีถึงสอง สองสถาบันชั้นนำรวมกันเป็นบริษัทประกันชีวิต อยุธยา ซี เอ็ม จี ความมั่นคงแห่งอนาคตร่วมกัน
ช่องเจ็ดสีเสนอหนังดีให้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีในรายการหนังรอบเช้า วันจันทร์พบกับเคิร์ก รัสเซล วิลเลียม บอลวิน และโรเบิร์ต เดนิโร กับภาพยนตร์ชีวิตเข้มข้นของนักผจญเพลิงใน Backdraft เปลวไฟกับวีรบุรุษ วันอังคารเฉินหลงบู๊สุดเหวี่ยง ปราบจอมยุทธจากแดนอาทิตย์อุทัยในไอ้สินตึงเลือดมังกร
เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นหมอ
วันพุธอมตะหนังไทยเสนอหนังรักหวานสะท้อนเรื่องราวชีวิตชาวไทยภูเขาฝีมือผู้กำกับฉลองภักดีวิจิตรในใต้ฟ้าสีคราม
ผมเป็นคนไทย ผมเกิดในแผ่นดินไทย ถึงจะเกิดบนเขาบนดอย ผมก็เป็นพลเมืองของประเทศไทย หัวใจของผมเป็นของแผ่นดินไทย
วันพฤหัสบดีตื่นเต้นไปกับโจรจำเป็นที่ต้องหนีจากการไล่ล่าของบรรดาเหยี่ยวข่าวที่ร้ายกว่าตำรวจในล่าไล่นรก วันศุกร์พบกับนางเอกเจมส์บอนด์หยางจือฉุนจางมั่นอี้และเหมยเยี่ยนฟานกับบทบู๊สะใจในสวยประหารสอง อย่าพลาดชมหนังรอบเช้า เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสี
กลับมาชมข่าวกันนะคะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเชื่อว่าการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่จะมีขึ้นในราวต้นปีหน้า ทั้งนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคพลังธรรมให้เหตุผลว่าแม้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับจะผ่านการพิจารณาของสภาได้ในเร็วนี้ แต่เชื่อว่ารัฐบาลต้องการเวลาเพื่อทำงานฟื้นฟูเศรษฐกิจ และอยากให้การเมืองอยู่นิ่งสักพักจึงจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านและรัฐบาลออกมาตอบโต้กันรุนแรงในช่วงนี้นั้นพันตำรวจโททักษิณมองว่าจะทำให้ประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายการเมือง
ถ้าเราจะไป สุกเอาเผากินมันก็คงจะไม่เป็นผลจริงๆ แล้ว โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นเนี่ยมันผลสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะจบตรงที่ว่า เมื่อที่การเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยต้องมีการร่วมรัฐบาลกันใหม่ เมื่อร่วมรัฐบาลกันใหม่เนี่ยคนที่ทะเลาะกันเกือบตายผลสุดท้ายต้องมาร่วมรัฐบาลกันจะทำให้ประชาชนสะอิดสะเอียนกับสภาพนี้เปล่าๆ
พันตำรวจโททักษิณยังแสดงความเป็นห่วงต่อการที่อัตราดอกเบี้ยมีอัตราสูงมากในขณะนี้ว่าจะเป็นอันตรายต่อระบบธนาคารพาณิชย์ เนื่องจากภาคธุรกิจที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ จะทำให้กลายเป็นหนี้ด้อยคุณภาพ และยังส่งผลต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาว นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดการเก็งกำไรในค่าเงินบาทมากขึ้นด้วย ส่วนสถานการณ์ค่าเงินบาทแม้จะมีเสถียรภาพมากขึ้น และอยู่ใกล้เคียงกับค่าความเป็นจริง แต่ช่วงนี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นลงบ้าง อยู่ที่ระดับ สามสิบห้า บาท ถึง สี่สิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ หัวหน้าพรรคประชากรไทยนะคะก็ได้เรียกร้องให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจเป็นธรรม นายสมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยกล่าวว่าการทำงานของผู้รักษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีทางการเมือง
จริงแล้วอยากให้พลตำรวจเอกประชา ตัวอย่าง ท่านทำนุ่มนวลท่านทำตามเหตุตามผลท่านก็ขัดขัดกับท่านไป
ไม่ควรเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และขอให้ยึดแบบอย่างในการทำงานของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอธิบดีกรมตำรวจ
จะทำว่ามีเรื่องนี้เจอเรื่องนี้เชิญคุณมาสอบหน่อยเชิญมาให้ปากคำหน่อยทำเป็นหนังสือมาก็ได้ครับชื่อนายท่านหน่อยคือทำธรรมดาได้เผื่อไว้วันข้างหน้ามันจะเกิดเปลี่ยนแปลงมันจะได้ไม่มีอะไร ดูเดือดเดือดพล่านไอ้นี่ออกมาเต้นกับเขาด้วยเขาว่าตามหลังมันยิ่งกับตามอีกครับ คลานเลยจะทำยังไงยังไงชี้ซ้ายหันขวาหันออกฤทธิ์ออกเดชกันนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม
ทางด้านนายสนอเทียนทองเลขาธิการพรรคความหวังใหม่เรียกร้องทุกฝ่ายอย่าเข้าไปก้าวก่ายการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อกรณีคดีทางการเมืองขณะนี้พร้อมกับเรียกร้องรัฐบาลและสื่อมวลชนอย่าพยายามทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่อีก สมาคมผู้ค้าน้ำมันก็ได้เรียกร้องขอค่าการตลาดน้ำมันเพิ่มขึ้นเนื่องจากทนต่อภาวะการขาดทุนไม่ไหวนายสมภพธนธีรพงศ์นายกสมาคมผู้ค้าน้ำมันได้กล่าวภายหลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมผู้ค้าน้ำมันว่าที่ประชุมมีมติที่จะรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องขอเพิ่มค่าการตลาดน้ำมันเนื่องจากขณะนี้ปั๊มน้ำมันหลายแห่งต้องปิดกิจการลงเพราะมีปั๊มน้ำมันแห่งใหม่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากทำให้มีการแข่งขันสูงในขณะที่ปริมาณการใช้น้ำมันลดลงทำให้ยอดการขายน้ำมันของแต่ละแห่งลดลงมากจนปั๊มน้ำมันอยู่ไม่ได้ สำหรับค่าการตลาดน้ำมันที่จะขอเพิ่มขึ้นนั้นปัจจุบันบริษัทน้ำมันจะได้ค่าการตลาดประมาณลิตรละสองบาทกว่าแต่แบ่งให้กับปั๊มน้ำมันเพียงสิบสตางค์ต่อลิตรสมาคมผู้ค้าน้ำมันต้องการให้บริษัทน้ำมันแบ่งค่าการตลาดให้มากขึ้นกว่านี้จากลิตรละสิบสตางค์ขอเพิ่มเป็นแปดสิบสตางค์โดยไม่ได้ขอเพิ่มจากผู้ใช้น้ำมันแต่อย่างใดโดยทางสมาคมจะเคลื่อนไหวเรียกร้องในเรื่องนี้กับทางการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือบริษัทน้ำมันโดยตรงต่อไป กรุงเทพมหานครได้ออกสุ่มตัวอย่างตรวจอาหารในแหล่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคแต่ไม่พบเชื้อที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงอย่างแรง นายพิจิตร รัตนกุลผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า
อากาศร้อนนะครับมันสามารถที่จะเพาะเชื้อ
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจอาหารตามร้านที่อยู่แหล่งเสี่ยงต่อการเกิดโรคอุจจาระร่วงอย่างแรงโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนที่มีประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่นส่วนที่เขตบางซื่อที่มีข่าวว่ามีการแพร่เชื้อโรคอุจจาระร่วงมากที่สุดเจ้าหน้าที่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ไม่พบเชื้อที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงอย่างแรงนอกจากเชื้อที่ทำให้เกิดโรคท้องเสียหรือโรคท้องร่วงธรรมดาเท่านั้น
ได้มากขึ้น รายละเอียดที่สองก็คือวิธีการปรุงอาหารของเรานั้นนะครับ ทำอย่างนั้นได้ก็จะได้ดาว ยังโชคดีที่ว่าในขณะนี้นั้นเนี่ยเรายังมองไม่เห็นว่าการที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับอุจจาระร่วงนั้นนะครับมันได้แพร่ขยายมาขณะนี้มันเป็นจุดที่เกิดขึ้นเป็นจุดๆไปพบว่ามีเชื้อในส่วนที่เป็นเชื้ออุจจาระร่วงนะครับไม่พบเชื้ออหิวานะครับในจุดที่เราสุ่มตรวจอยู่ขณะนี้
<laughs> สำหรับในพื้นที่ต่างจังหวัดนายแพทย์บรรพตต้นธีระวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เปิดเผยว่า
มั่นใจได้ว่ามันมัน
ในช่วงหน้าร้อนปัญหาที่น่าเป็นห่วงคือน้ำดื่มบรรจุขวดมียอดจำหน่ายมาก
ได้มาตรฐานนะฮะมีความปลอดภัยเนี่ย
และบางพื้นที่ขาดแคลนน้ำทำให้ผู้ประกอบการไม่คำนึงถึงคุณภาพสินค้าซึ่งอย.ได้ส่งทีมสารวัตรอาหารและยาออกตรวจน้ำดื่มบรรจุขวดที่วางจำหน่ายทุกพื้นที่โดยเฉพาะตามสถานีขนส่งแหล่งชุมชนและออกตรวจมาตรฐานการผลิตน้ำดื่มทุกโรงงานตั้งแต่ความสะอาดของพื้นที่พนักงานบรรจุและให้คำแนะนำกับผู้จำหน่ายในการเลือกซื้อสินค้ามาจำหน่ายในร้านด้วย นายแพทย์สุรินทร์ประสิทธิ์หิรัน
เพราะอย่างยิ่งเรื่องโรคอุจจาระร่วง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าอาหารประเภทบรรจุถุงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเพราะทำให้เกิดโรคท้องร่วง
หรือและ แล้วก็บางท่านถ้ามีอาการหนักมากก็อาจจะเป็นโรคอุจจาระร่วงจากแรง
บางรายมีอาการหนักอาจถึงเสียชีวิตได้
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีได้ทำประกาศเตือน
และช่วงนี้นะคะเชิญชมรายการที่น่าสนใจของทางสถานีกันต่อค่ะ
ช่วงนี้ชมการถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ระหว่างทีมคริสตัลพาเลซกับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์จากประเทศอังกฤษ จบแล้วชมรายการ คิวไทม์เสนอรายการสุดท้ายนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่